สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านเดี่ยวครับ สไตล์ มินิมอลนะครับ สวยๆ อยู่พิกัดหม่อนไหมนะครับตรงข้ามกับสหกรณ์หินเหล็กไฟนะครับอันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่เราพามาชมนะครับมาครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านครับ อันดับแรกครับประตูที่เห็นนะครับเป็นประตูรีโมทนะครับ กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็งานเสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกำลัง เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็สามารถโอนได้แล้วนะครับโฉนดเป็นครุฑแดงนะครับ พื้นที่จัดสวนครับบริเวณข้างบ้าน ถัดมาครับ ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะครับจอดรถได้สองคันเลยนะครับ สระว่ายน้ำครับเป็นระบบเกลือนะครับขนาด เจ็ดเมตรนะครับคูณสี่เมตรนะครับ ด้านที่เห็นไกลๆก็คือสโตร์นะครับที่เก็บเ เกี่ยวกับระบบของสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำปูด้วยหินอ่อนนะครับ มาครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมสโตร์ก่อนนะครับ เผื่อลูกค้าหลายๆท่านอยากจะเห็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ ของสระว่ายน้ำนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับ บ้านลักษณะเป็นรูปตัว แอล นะครับ บรรยากาศ นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในบ้านครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงครับกว้างๆด้านนี้คือขวามือของเรานะครับเวลาเข้ามาก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ โคมไฟสวยครับ แล้วก็ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยครับ ความยาวนะครับความยาวเนี่ยประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ส่วนกว้างไปเนี่ยครับ ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณสามเมตรห้าสิบ นะ บ้านหลังนี้ หนึ่งร้อยตารางวาสี่ร้อยตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยเก้าสิบตารางเมตรนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำภายในห้องนอนหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำครับ ตกแต่งได้สวยมากครับสีไม้ตัดกับ กระเบื้องที่ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง นอนที่สามารถเห็นวิวสระน้ำได้เลยนะครับเดินลงสระน้ำก็ได้เพราะว่าประตูสามารถเปิดได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับที่สามารถเดินเปิดประตูแล้วก็ลงสระน้ำได้เลยนะครับแล้วก็ มีวิวสวยๆวิวภูเขาสวยๆครับ นะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนเล็กๆนะครับ จะอยู่ด้านข้างนี้นะฮะ บ้านหลังนี้มีทั้งปั๊มน้ำแทงน้ำให้นะครับระบบน้ำเป็นของประปาปราณบุรีนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดครับสนใจครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่ นะครับ ปลูกใกล้จะเสร็จแล้วนะครับสามารถโอนได้หรือถ้าอยากมาดูนะครับติดต่อหาเราครับ TP Property ครับยินดีครับพาลูกค้าเข้ามาชมบ้าน นะครับหลังนี้ครับขอบคุณครับ